เอานะครับมาถึงเวียดนามนะครับคือเวียดนามเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นประเทศที่ขายดีเกือบจะที่สุดเวียดนามไม่สนใจแล้วนะครับวัคซีนวัคซีนไม่ตรวจไม่สนไม่แคร์ไปได้เลยนะครับอยากจะไปก็ไปเลยไม่ต้องขออะไรทั้งนั้นแล้วนะครับเวียดนามตอนนี้ที่ฮิตที่สุดนะครับคือเวียดนามกลางบานาฮิลนั่นเองหลายๆท่านนะครับก็จะรู้จักมันคือในรูปแบบของสะพานมือใหญ่ๆ Golden Bridge นั่นเองนะครับผมที่เวียดนามกลางที่ดานังแล้วก็มีเวียดนามเหนือเวียดนามเหนืออะไรล่ะก็คือซาปานะครับฟานซิปันแล้วก็เวียดนามใต้ก็คือดาลัดมุยเน่คือใครที่อยากจะไปเวียดนามนะครับเรามีโปรแกรมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว และตอนนี้ที่ฮิตมากๆเลยคือจัดเวียดนาม unseen นะครับแบบ private ตีกอล์ฟที่เวียดนามเราก็จัดไปสะพานกระจกนะครับสะพานแขวนนะครับที่ยาวที่สุดในโลกเราก็จัดไปได้ หรือว่าไปนอนโทปาสนะครับพูลวิลล่ากลางหุบเขาที่ซาปาเป็นวิวภูเขาสวิตเซอร์แลนด์เลยบอกเลยว่าที่นี่สวยจัดๆหน้าร้านจอยกรุ๊ปไม่มีแต่ลูกค้ามาให้เราจัด private นี่คืออย่างมากมายมหาศาลจริงๆจะบอกว่าที่ฮิตที่สุดนะครับนอนบนนาฮิลหนึ่งคืนที่ดานังนะครับแล้วก็มาที่ฮอยอันแล้วก็ที่เวนะครับสำหรับเวียดนามกลางภาคเหนือเนี่ยเดี๋ยวธันวาเนี่ยน่าจะฮิตที่สุดซาปาก็มีนาขั้นบันไดเนาะแล้วก็จะมีฟานซิปันที่เราขึ้นไปสูงที่สุดในเอเชียนะครับผมสำหรับเวียดนาม
คุณพี่
นะ
พานิดมาเนี่ยมาเดินสามแพร่งหญิงนุชก็ชอบอยู่
อยากตบปากเลยมีร้านหนึ่งที่เหมาะกับหญิงโน้ต
หญิงนุช ต้องดูเลยค่ะ
ใช่เป็นร้านที่ชื่อร้านก็เหมาะกับหญิงโน้ตเลย
คือ
บ้านขนมปังปิ้ง
ขนมปังขิงดิขนมปังขิงฮะ
อย่ามาขิงกันนะ
เออแกไปเหอะจะไปกินคนเดียวก็ได้อะไรเด็ดอะไรโดนไม่รู้พี่เสิร์ชจะกินได้หรือเปล่านะไม่รู้มันไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ เห็นบอกเขามีเป็นเซตนะเซตสิบห้าแต้ม
อันนั้น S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  โอ้ย
ใช่ได้ข่าวมีเซตคุณหญิงคุณนายด้วยแหละจริงอยากเป็นไหม
เหรอ เอออยากเป็น
อืมมีชุดคุณชายไหม
ไม่รู้ไปเข้าไป
เอาไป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 
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาสามท่านนะคะ
สามค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเมนูสำหรับสามท่านของร้านเราค่ะ
อืม
เมนูที่สำหรับสามท่านนะคะ เราจะได้เป็น
ชื่อชุดว่าชื่อชุดว่า
ชื่อชุดว่าชุดคุณหญิง
ชุดคุณหญิงมีชุดคุณนายด้วยพี่
ชุดคุณหญิงอืม นี่ นี่ชุดคุณหญิงแก่ได้นะ
แรง มีชุดคนขับรถไหมคะ
แรง
ร้านเรานี้นะคะ
ไม่มี
เราจะได้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
อ
ครับ
แล้วก็ขนมไทยแปดคำค่ะ
ืม
แปด
ค่ะ
เครื่องดื่มค่ะ
คำ
ตรงนี้เราสามารถเลือกอิสระได้สามอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
เครื่องดื่ม best seller ของร้านเราที่แนะนำตอนนี้อะค่ะเป็น
ครับผม
น้ำมะม่วงปั่นค่ะ
อื
ครับ
ม
ร้านเราจะใช้มะม่วงสดเท่านั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ชอบในมะม่วงอะค่ะ เรามีเป็นน้ำส้มคั้น
ค่ะ โ
อืมทดแทน
ค่ะ
ห
ได้คุณนาย
คุณหญิงคุณหญิงสั่งชุดนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้ย
ไฟไหม้
ไม่บ้านแกเสียอารมณ์เสีย
เก๋มากคุณดูสิดูความอลังการอ่ะ
ใช่เหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะนี่คือชุดคุณหญิงใช่ไหม
อืม ชุดคุณหญิง
จัดมาให้เรียบร้อยขอให้เธอแจกแจงซิว่าขนมแปดคำมีอะไรบ้าง
อลังการ เริ่มจากทองหยอด
ทองหยอด
ทองหยอด and ลืมกลืนสองคำอันนี้โบราณนะเออแล้วก็มีขนมชั้น
ทองหยอด ลืมกรีมีสองฝั่ง อืม น้องฉัน
yeah and a little cube
ลูกเชือบ and
เม็ดขนุน
เนี่ย
and ขนมถ้วย
ขนมถ้วย และฝอยทอง
and ฟอยทอง
yes sir นี่
yeah and ชาร้องเขาแถมให้
อันแทมไฮชื่นใจมาเลย
yeah
นะฮะช่วงหญิงเนี่ยจะมีขนมแปดคำ
อืม อืม
แล้วก็มีขนมข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวม่วงหนึ่งหนึ่งเขาเรียกหนึ่งอะไรเนี่ยหนึ่งกรงทอง
หนึ่งเซตใหญ่เอาหนู
สวยงามเนอะใหญ่โตนะพี่เลย
อืมฉันขอชิมของฉันสั่งมะม่วงโซดา
อ่ะ ของเขาด้วยของเขาเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ปั่นน้องเขาใช้มะม่วงสดนะคะ
มะม่วงนำมาไหมเหรอ
อ่ะของน้ำดอกไม้พี่อืม
อืม เออสดชื่น
อือหือ
เมื่อกี้บอกว่าเรามีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วไม่อยากสั่งมะม่วงซ้ำเขาบอกเนี่ยสดชื่น
พี่อร่อยมะม่วงหวานมาก
ชอบความสละสลวยแล้วก็พิถีพิถันในการปอกมะม่วงเขาอะ
อืมอืมอืมสำหรับคนที่ชอบบ้านเรือนไทยเนาะ
กินง่ายดี อืม
คือบ้านขนมปังขิงนี่เขามีประวัติมีตำนานนะพี่เสือเนาะ
คือต้องบอกว่าบ้านหลังนี้
อืม
เรามาถ่ายรายการณบ้านหลังเก่า
อืม
ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าหกจวบจนปัจจุบันนี้ก็
ร้อยหก
หนึ่งร้อยร้อยเก้าปี
เออจริงเขาก็เป็นบ้านเขาเรียกบ้านคหบดีหรือว่าพวกบ้านขุนน้ำขุนนางเก่า
ใช่ใช่
แล้วก็ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็จนรุ่นลูกเขาเนี่ยแหละค่ะมา renovate ทำโน่นทำนี้ที่เรียกชื่อบ้านขนมปังขิงเพราะว่าเป็นดีไซน์แบบ gingerbread house เหรอพี่
หรือว่าคุกกี้ยูโร
อ๋อเหรอเหรอเหรอก็คือขนมปังขิงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืม ก็คือนี้นะเป็นบ้านคหบดีอืม
อืมเพราะว่าตอนนั้นอะตอนที่พี่ชาติที่แล้วเนี่ยพี่เคยเป็นขุนนางมาก่อน
หืม
เอาละเราขอชิมนี่ดีกว่าข้าวเหนียวมะม่วงใช่ใช่ใช่
ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ อลังการมากโอ้โหพี่มันคือขนมเขาสวยจนไม่กล้ากินเลยอ่ะพี่โซลืมกลืนเนี่ยจริงๆเคยอ่านตำนานก็คือแบบมันอร่อยมากจนเราลืมกลืนเลยล่ะ
ลืมกลืนอ่ะ
นะคะ
มันจะคล้ายๆกับ
อืม
ขนมเปียกปูนอ่อน
อืมอร่อยไม่หวานมากตัวต่อไปสิ
ๆลืมกลืน
น้องว่าขนมชั้นต้องอารมณ์นี้แน่เลยแน่ว่าเหมือนขนมชั้นข้างล่างอ่ะ
เออเขากินนี่มันชั้น
โอ้โหมันบางอะพี่อืมแม้เราอยู่ในห้องเดียวเรากิน พี่ <laughs> เหมือนกินขนมไอ้นี้เลยอ่ะ
ๆนี่แกะให้มีชัดตระกูลหน่อยงี้
อืมพอกันอะ ไม่หวานอะพี่กินฝอยทองสิอะไรอะไร โอ้ยพี่สด เราไม่ควรมากินร้านอย่างนี้นะจริงๆคือขนมนะ เห็นแบบสีสันจัดจ้านอะไรเงี้ยนึกว่าจะหวานไม่นะอร่อย
ต่อไปเราจะเทสในส่วนของข้าวเหนียวมะม่วง
อืมอลังการเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วมะม่วงแบบทำมาสวยสวยมะม่วงเขาก็ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ
นะฮะ ใช่ คือดูแล้วไม่อยากกินอ่ะเดี๋ยวจะเก็บไว้มูชอบอ่ะ
อ่า อืมช่วงนี้หน้ามะม่วงด้วยนะคะนี่กะทิข้นๆเป็นไงฮะพี่
เดี๋ยวลูกเล่น อืม
อะไรฮะ
ตรงๆนะผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
<laughs> เขาใช้มะม่วงดีดูก็รู้เนี่ยมะม่วงเขาอร่อยเหมือนที่เรากินน้ำเขาอะเนาะ
อืม ข้อติอย่างเดียว
คือ
กะทิน้อยไปหน่อย
ไว้แรงแน่ว่าจะขอกะทิเพิ่ม
อืม
สวยจนไม่น่ากินเลยอะสวยจนอยากจะวางไว้เฉยๆอะ ขอน้องชิมมั่งอืม
อืมไม่ได้ ไม่เลวร้าย
มะม่วงหวานเจี๊ยบ
อร่อย
อร่อยโดยรวมถือว่าผ่านค่ะคุณอร่อย
ข้าวเหนียวโอเคนะ
recommend ค่ะทั้งสวยทั้งอร่อย
อืม
ต้องสั่งจะเซตนี้จะมีเซตคุณหญิงก็ได้หรือใครมาน้อยๆหน่อยก็เซตคุณนายไป
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่นอกเหนือจากความคลาสสิกของบ้านเก่าแล้ว
อืม
เครื่องดื่มที่นี่เขาจะมีเฉพาะเครื่องดื่มกับเค้กนะ
ค่ะ
แล้วก็ขนมหวานขนมไทย
ไม่มีอาหารเหรออ๋อ
ไม่มีอาหารนะ พิกัดหาง่ายๆอยู่ใกล้ๆเสาชิงช้า
อืมเดินไปก็เป็นกทมอืมจริงๆก็มาจากร้านเจนีเดินนิดเดียวเองเนาะ
แถวชิงช้า ใช่ อืม
อืม
ก็เป็นร้านชิวๆร้านหนึ่งที่มีมุมเก๋ๆให้ถ่ายรูปเยอะ
กินหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินเสร็จแล้วไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆได้ไหมคะคุณพี่บ้านขนมปังขิงค่ะ